สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ต้อนรับทุกคนเลยค่ะ เข้าสู่คอร์ส Canva for Beginner นะคะ วันนี้เจอกันกับครูจิ๊บค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะ วันนี้บอกเลยว่าใครที่อาจจะยังไม่เคยนะคะ เรียน Canva มาก่อนนะคะ คอร์สนี้จะพาลงไปทำทุกเครื่องมือพื้นฐานของ Canva นะคะ รับรองว่าเรียนง่ายเรียนสนุกนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงแน่ ๆ เลยนะสำหรับ Canva for Beginner นะคะ คอร์สนี้ครูจิ๊บเป็นคนสอนนะคะ สอนเองเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยรู้จักครูจิ๊บนะคะ หรือว่าใครที่เพิ่งจะมาติดตามเพจ Yimwhan Studio นะคะ วันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงก่อนนะคะครูจิ๊บค่ะ เริ่มใช้ Canva นะคะ แล้วเป็นครีเอเตอร์ประมาณปี สองพันสิบหก ก็แบบว่าเริ่มทำเพจ เริ่มทำเว็บไซต์ เริ่มทำ YouTube เริ่มทำพอดแคสต์มาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มาทดลองนะ เริ่มใช้ Canva ตอนแรกก็ใช้แบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เริ่มซื้อแบบโปร แล้วก็มาทดลองใช้ พอใช้จริงๆแล้วอะค่ะ สนุก สนุกแล้วก็ทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดเงินด้วย เพราะว่าชิ้นงานบางชิ้นงานนะทุกคนนะบางทีเราต้องไปจ้างนะคะ แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนที่เราต้องการนะคะ แล้วบางทีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานานใช่ไหม แต่ว่าพอเรามาลองออกแบบเอง มันทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำงานเนี่ยเขาเรียกว่า รู้สไตล์ของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ยังต่อยอดเป็น Product ได้ด้วยนะคะ ครูจิ๊บมีอีบุ๊กขายนะคะ มีคอร์สออนไลน์ขายนะ แล้วก็มี Product อื่นๆด้วย ซึ่งออกแบบมาจาก Canva นี่แหละ คือไม่ยากเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากชมเพจนะคะ อันนี้เป็นเพจที่ครูจิ๊บนะคะทำแรกๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นออร์แกนิกเลย คือไม่ค่อยได้ยิง ad เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ตัวของ Canva เนี่ยมาดีไซน์ทำโพสแต่ละวันแต่ละวันทำเป็นคอนทงคอนเทนต์ทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครูจิ๊บก็จะใช้ Canva นะคะ แล้วก็ทำลงในเพจเนาะ เพจเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มเป็นครีเอเตอร์ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากมีเว็บไซต์ของตัวเองนะตอนนี้ Canva สามารถที่จะนำไป adapt ทำเว็บไซต์ได้แล้วนะคะ ครูจิ๊บนะทำเว็บไซต์มานะคะ แล้วก็เก็บสถิติมาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ยอดคนเข้าชมก็ทะลุหลักล้านไปนานแล้วนะคะ เข้าไปชมได้เลย ที่สำคัญคือใช้ Canva มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือใช้เยอะมากเลยนะคะ คือซื้อแล้วแบบคุ้มมากๆเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีพอดแคสต์แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ และแน่นอนก็คือใช้ Canva นี่แหละนะคะ ก็เลยภูมิใจที่จะนำเสนอมากคือเห็นข้อดีของ Canva ว่ามันประหยัดนะคะ ราคาไม่แพง ทำงานเป็นทีมได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบง่ายๆ ไปจนถึงงานพรีเมียมเนี่ยได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ ครูจิ๊บก็เลยเปิดคอร์สนี้ขึ้นมา Canva for Beginner นึกย้อนไปถึงตัวเองอะ ตอนที่แบบเพิ่งเพิ่งทำ Canva เป็นนะคะ แล้วเราเรียนรู้มานานเหมือนกันนะ ฝึกมานานเหมือนกันก่อนที่เราจะจิ้มถูกว่าเอ้ยเครื่องมือตัวนี้มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้มันใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยมาให้ทางลัดนะคะ กับนักเรียนทุกคนเลย เรียนในคอร์สนี้คุณจะได้อะไร คุณจะได้เครื่องมือในการออกแบบ แล้วก็วิธีการในการใช้นะคะ ตั้งแต่ภาพนิ่งไปจนถึงวิดีโอเลยค่ะ เรียนแบบง่ายๆเลยเพราะว่าครูจิ๊บเคยเรียนรู้ด้วยตัวเองมาก่อนเนาะก็จะค่อนข้างเข้าใจเลยแหละว่าเออคนที่เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ครูก็เลยรวมมาไว้ให้ในคอร์สนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าคอร์สนี้เหมาะกับใคร คอร์สนี้นะเหมาะกับมือใหม่เลย แล้วก็คนที่อาจจะยังไม่ไม่มีพื้นฐาน หรือคนที่อาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้งานหลากหลายนะ วันนี้ก็จะหยิบเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมาสอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า Canva เนี่ยด้วยความที่เป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมมันก็จะมีการแบบว่าอัปเดตอะค่ะ อัปเดตแอปตลอดเลย แล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะ มาให้เราเล่นตลอดเลย อย่างครูจิ๊บนะคะ ใช้ตั้งแต่เขายังไม่มีวิดีโอสต็อก ยังไม่สามารถตัดต่อวิดีโอได้ ยังแบบว่าคือเป็นช่วงพัฒนาแอปแรกๆเลยอะค่ะ จนตอนนี้คือแบบโอ้โหนะ Canva นี่คือแบบ number one ในใจเลยนะคะ ก็เลยนี่แหละคิดว่าคนที่มาเรียนเนี่ยเหมาะมากๆเลยที่จะมาเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้ ในคอร์สนี้นะทุกคนนักเรียนที่มาเรียนแล้วนะคะ เรียนเสร็จเรียนจบหรือยังไม่จบนะ คุณก็ต้องสามารถที่จะออกแบบได้ทันทีนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้มีการแบบว่าแบ่งเนื้อหาทำเนื้อหานะคะ ไปเรื่อยๆ อัปเดตไปทุกปี ด้วยความเป็นแอปเนาะมันจะมีการอัปเดตเนื้อหาทุกๆ ปีนะคะ แล้วก็ทาง Canva เองอ่ะเขาก็จะมีลูกเล่นใหม่ๆมา ครูจิ๊บก็จะอัปเดตเนื้อหาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเรียน Canva for Beginner รับรองว่าคุณออกแบบได้แน่ๆ เหมือนมาติดอาวุธติดทักษะพื้นฐานให้นะคะ แล้วก็ไป adapt เนาะทีนี้อยากจะให้ทุกคนได้รู้จัก Canva กันนิดหนึ่งนะคะ คือเวลาที่เราเรียน Canva ในคอร์สนี้ถามว่า อย่างน้อยนะต้องออกแบบแบบนี้ได้ แบบนี้เลยค่ะก็คือเป็นการทำโลโก้ทำโลโก้ใช้ใน Product ของเราเองนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปรับงานฟรีแลนซ์ไปสร้างรายได้จาก Canva เราสามารถทำได้นะคะ โดยการใช้ตัวของ template ของ Canva นะคะ นอกจากโลโก้อันนี้เป็นที่ครูทำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีพวกแบบว่าโลโก้ร้านเบเกอรี่ร้านดอกมงดอกไม้นะคะ หรือว่าร้านกิมจิอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะทำเป็นตัวอย่างมาให้ดูนะ หรือนะคะอ่ะถ้าเป็นสายของการสอนหรือว่าสายที่ต้องนำเสนอนะคะนำเสนอหน้าชั้น สอนหน้าชั้น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ในส่วนของการนำเสนออ่ะครูจิ๊บว่าอันนี้ดีมากเลยคือการทำปกแล้วก็ทำรูปแบบนำเสนอที่มันน่าสนใจ คืองานนำเสนอมันควรที่จะใช้สีใช้ภาพที่สวยเด่นสะดุดตา ไม่ใช่แบบตัวหนังสือเป็นพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือการออกแบบแบบเดิมละ แต่ว่าถ้าเราใช้ Canva มาใช้เนี่ย มันจะมีทั้งภาพสต็อกวิดีโอสต็อกให้เรามากมายหรือช้อปปิ้งหยิบจับภาพอะไรมาใช้เนี่ยมันสนุกสนานไปหมดเลยนะคะเราจะรู้ว่าการออกแบบนี้มันสนุกมากเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติว่า present หน้าห้องสามารถที่จะทำหน้าปกรายงานได้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการสอน สมมุติสายการสอน คุณสามารถที่จะทำแบบปก YouTube ได้ทำรีวิวได้นะคะ เขียนบทความได้แล้วก็ทำภาพประกอบบทความได้ด้วย ซึ่งในคอร์สนี้มันจะมีพื้นฐานแบบเนี้ยเอามาติดทักษะให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะได้ทักษะนี้กลับไปเนาะ ที่สำคัญนะ ความดีของคอร์สออนไลน์ก็คือว่าเวลาที่เราเรียนไม่ทัน ครูจิ๊บเจอหลายครั้ง เวลาไปเวิร์กช็อปให้กับนักเรียนแบบ onsite เจอหน้าเจอตากันข้อดีคือ เวลาที่เราสอนไปถ้าเขาติดอ่ะเขาจะถามได้ทันทีเลย แต่ว่ามันก็จะมีจุดด้อยอยู่ตรงที่ว่าเวลาเขาลืมนะคะเขาลืมเนี่ยจะทำยังไงนะคะ ก็เรียนในคอร์สออนไลน์ได้เลยนะคะ แบบง่ายๆ กลับมาทบทวนได้ตลอดชีพนะ